สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาพบกับผมแอดมินเพจปราสาทหินถิ่นแดนไทยนะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านย้อนรอยอดีตอารยธรรมของเมื่อพันปีที่แล้ว อารยธรรมที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีอาณาเขตกว้างใหญ่แผ่ไพศาลโดยปรากฏเหล่าปราสาทหินทั่วราชอาณาจักรนะครับครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โบราณสถานโคกปราสาทนะครับหรือว่าปราสาทบ้านลุงตะเคียนนะครับ ตำบลลุงตะเคียนอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับแอดมินเคยมาสถานที่ตรงนี้ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2558 นะครับหรือว่าประมาณเกือบ10 ปีละ10 ปีนะฮะตั้งแต่แบบยังมีโครงสร้างอาคารค่อมทับอยู่ตรงนี้นะครับจน มีการรื้อถอนนะครับ <laughs> อันนี้ก็อีก story หนึ่งเนาะนะครับเดี๋ยวพาแฟนเพจทุกท่านมาชมบรรยากาศพร้อมกันว่ามีลักษณะเป็นยังไงสภาพปัจจุบันนะครับ โบราณสถานแห่งนี้นะครับเป็น ปราสาทนะครับศิลปะขอมที่สร้างจากวัสดุหินทรายแดงนะครับจะแตกต่างจากปราสาทหลังอื่นนะครับนิดนึง นะฮะ วัสดุหลัก ร้อยละ 80% ของปราสาทแห่งนี้นะครับสร้างด้วยหินทรายแดงนะครับแล้วก็เป็นปราสาท3หลังก็จะมีด้านหลังทิศบริวารทางด้านทิศใต้แล้วก็ปราสาทบริวารทางด้านทิศเหนือนะครับปัจจุบันปราสาททั้ง3หลังส่วนยอดปราสาทได้หักพังทลายลงมาเหลือเพียงส่วนตัวปรางแล้วก็ส่วนฐานที่ยังอยู่ใต้ชั้นดินนะครับซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ สำนักศิลปากรได้มีการขุดค้นนะครับขุดค้นเพื่อที่จะทำการขุดแต่งไปในอนาคตนะครับเดี๋ยวแอดมินพามาชมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้มาอัปเดตนะครับ อากาศร้อนแต่ว่าเต็มใจนะครับเต็มใจมาแล้วก็ <laughs> มีความสนุกมาก นี่นะครับลึกอยู่นะครับนี่ขุดลงไปจนถึงชั้นดินที่เป็น เริ่มแรกเลยนะครับ มีการวางหินกรวดด้วยแล้วก็มีการพบส่วนบัวยอดปราสาทนะครับจากการ ฟังจากเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเนี่ยท่านบอกว่าปราสาทนี้น่าจะพังทลายลงมาทางด้านทิศตะวันออกนะครับซึ่งบัวยอดปราสาทที่อยู่ด้านบนเนี่ยได้หักพังลงมาทางด้านทิศตะวันออกตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชลาทางเดินทางด้านทิศตะวันออกนะครับปราสาทแห่งนี้หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกโดยมี คูน้ำนะครับล้อมรอบเป็นรูปตัวยูนะครับนี่คูน้ำอยู่ด้านนอกนะครับ ยังมีน้ำปัจจุบันก็ยังมีน้ำขังปกตินะฮะ เดี๋ยวพาไปดูรอบข้างก่อนเนาะก่อนที่จะเข้าไปในตัวปราสาทนะครับจากการขุดค้นนะครับมีการพบชิ้นส่วนของปราสาทจำลองนะครับเนี่ยปราสาทจำลองทำให้ทราบว่าปราสาทแห่งนี้นะครับส่วน ยอดน่าจะคล้ายๆกับปราสาทจำลองก็คือมี5ชั้นขึ้นไปแต่ว่าปัจจุบันได้พังทลายลงมานะครับ คิดว่าถ้ามีการขุดดีๆก็อาจจะเจอโบราณวัตถุอีกเยอะนะครับที่อยู่ใต้ชั้นดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบักแถลงนะครับ เป็นชิ้นส่วนของเทพ เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างว่ามีลักษณะเป็นยังไง แตกกระจายอย่างหินน่ะแตกแบบละเอียดมากเลยนะครับ <laughs> ยังคิดไม่ออกเลยว่าหลักบูรณะจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก็ถ้าบูรณะได้ก็ถือว่าเจ้าหน้าที่มีความเก่งมากนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีไหเท้าช้างนะครับโบราณวัตถุที่อยู่รอบนอก พามาชมรอบนอกครับ เอดมินชอบทับหลังชิ้นนี้มากเลยนะแม้จะอยู่ในส่วนของสภาพแตกหักนะครับแต่ว่า มันได้ feel แบบ เอิบอิ่มอะนะครับแกะได้ลึกแล้วก็ดูช้างครับอันนี้น่าจะเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณซึ่งปัจจุบันเราเฉพาะส่วนของ เท้าช้างนะครับ คือแกะลึกแล้วก็สวยงามมากนะครับเนี่ยเห็นกระพวนด้วย โอเคอันนี้ปรางบริวารทางด้านทิศใต้นะครับ หินถล่มลงมาหมดเลยก็จะมีอิฐด้วยนะครับทำให้ทราบว่าปราสาทบริวารทั้งสองข้างที่ขนาดปางประธานเนี่ย เป็นอิฐนะครับในขณะที่ปราสาทประธานส่วนใหญ่ร้อยละ 90% จะสร้างด้วยหินทรายแดงแต่ว่าปางบริวารเนี่ยสร้างด้วยอิฐดินเผานะครับ นี่เสาประดับกรอบประตูก็มีนะครับ อยู่ในสภาพแตกหักยังมีลวดลายนะครับ เนื่องจากวัสดุเป็นหินทรายแดงนะครับคุณภาพอาจจะต่ำกว่าหินทรายขาวอย่างกับปราสาทหินพิมายอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแตกชำรุดได้ง่ายนะครับแต่ตอนที่สร้างใหม่ๆคงจะสวยงามมากทีเดียวนะครับเพราะว่าสีมันออกสีแดงๆสีชมพูนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นชิ้นส่วนของทับหลังเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในสภาพแตกหักนะครับ มีบุคคลกำลังยืนยิงธนูอยู่หรือเปล่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับศึกมหาภารตะนะครับ จากการสันนิษฐานของเอสเบื้องต้นนะ <laughs> โอเคนะครับนี่ก็คือทางด้านทิศใต้ของปางประธานนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไปตรงไหนได้อีก <laughs> มาด้านหลังนะครับยังเป็นหลุมอยู่เลยปางบริวารทางด้านทิศใต้ ขุดลงไปก็น่าจะเจอโบราณวัตถุอีกเยอะนะฮะ ตรงนี้ได้หรือเปล่า นะครับ พามาชมเลย นี้นะครับพาไปชมด้านหน้าของปรางประธานนะครับปราสาทแห่งนี้คงจะสร้างสำเร็จในการใช้งานนะครับแต่ว่าอาจจะยังแกะสลักบางส่วนนะครับรายละเอียดยังไม่เสร็จดีเช่นตรงนี้นะครับ เสาอิงประตูอะไรเงี้ยก็ยังเป็นโกลนอยู่ยังสลักไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูหลอก ความพิเศษของปราสาทลุงตะเคียนหรือว่าปราสาทโคกปราสาทแห่งนี้นะครับก็คือมีการพบนางอัปสราด้วยซึ่งนางอัปสรา จะเจอไม่มากในฝั่งของประเทศไทยนะครับแต่ว่ากัมพูชาอาจจะเจอเยอะนะครับ ลวดลายของฐานบัวสวยงามมากนะครับ มาเที่ยวชมได้ อันนี้ก็คือนางอัปสรานะครับนี่ แต่ว่าอยู่ในสภาพแตกชำรุดเพราะว่าหินทรายแดงคุณภาพแบบ คุณภาพต่ำกว่าหินทรายขาวนะครับ ภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบรรยากาศ นี่มีฤาษีด้วยแต่ว่าฤาษีเป็นของใหม่นะครับ นี่ผนังเดิมเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรได้นำเหล็กมา ค้ำยันไว้นะครับเพื่อที่จะรอการบูรณะ ในครั้งต่อไปนะครับกลัวถล่มลงมาก่อน ก็จะมีเสาประดับกรอบประตูนะครับ งานสวยมากด้านนี้ก็มีนางอัปสราแต่ว่าผุผ่อนไปมากพอสมควรแล้วนะครับ นี่ อยู่ในช่วงการขุดค้นขุดแต่งนะครับ มาเที่ยวชมได้นะครับท่านใดอยากจะมาเที่ยวชมสามารถมาเที่ยวชมได้นะครับมาส่งเสริมแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของบ้านเรา นะ ด้านหน้านะครับ ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่าเราจะได้มา เห็นในการบูรณะปฏิสังขรณ์ปราสาทแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฐานสูงมาก โอเค วันนี้ก็แอดมินก็นำภาพบรรยากาศการสำรวจปราสาทโคกปราสาทหรือว่าปราสาทหลุมตะเคียนมาให้ชมเพียงแค่นี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนั้นจะพาไปชมที่ไหนไปสำรวจที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ